ระหว่างรอเพื่อนให้ทุกคนทำข้อ1นะครับ ในใบงานนะจ๊ะ รอเพื่อนกันขนาดรอเพื่อนเข้านะครับทำหน้านี้รอ ข้อ1นะครับทำข้อ1รอ หยิบใบงานแล้วทำข้อ1รอ ใครใบงานนำมาส่งแล้วทำในสมุด ตอนนี้ทำข้อ1นะครับ
ครูขาน้ำแข็งแห้งนี่ของแข็งเหรอคะ
น้ำแข็งแห้งเวลาไปออกคอนเสิร์ตไปดูคอนเสิร์ตศิลปินก็จะมีควันขาวๆขึ้นมานั่นคือน้ำแข็งแห้ง ศิลปินแสดงอยู่ควันขาวๆก็จะขึ้นมา
ครูคะแป้งฝุ่นคือของแข็งใช่ไหมคะ
โอ้ยังไม่บอกเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยครูตอบ
อ้าว
เดี๋ยวรอดูลองทำไปก่อนทำไปก่อน เธอทำมือถือใส่เครื่องซักผ้ากะ
ลูกค้าใช้ปากกาได้ไหมคะ
ครับได้ครับ ใครเอามือถือใส่เครื่องซักผ้า
เฮ้อ
ให้อีก2 นาทีนะระหว่างรอเพื่อนเข้านะครับเดี๋ยวจะหาคนมาช่วยครูโอตอบนะ คาบสุดท้ายแล้ววิชาสุดท้ายแล้ว โอเค
สวัสดีค่ะ
ครับเสียงใครกล้องมากเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะ มาดู
ตอบเกือบหมดแล้ว
เฉลยกันเนาะ ในนี้อะไรเป็นของแข็งบ้างเดี๋ยวหาคนมาช่วยครูตอบ
ลูกแก้ว
ใครดีปรเมศปรเมศอยู่ไหม
ลูกแก้วครับ
ปรเมศปรเมศของแข็งในนี้มีอะไรบ้าง
ขอแข็งมี ลูกแก้ว
มีอะไรอีก
แล้วก็ ดินสอ
มีอะไรอีกครับ
ยางลบ
ยางลบมีไหนเนี่ย อ๋อใช่ละไหนอีก
ถ่านไม้
ถ่านไม้แล้วมีอะไรอีกครับ มีอีกไหม
ไม่มีแล้วนะคะ
แป้งฝุ่นจัดเป็นของแข็งนะครับ เกลือป่นแป้งฝุ่นอะไรพวกนี้เป็นของแข็งหมดเลยนะเพียงแค่ขนาดมันเล็กนะครับ พวกนี้เป็นเกล็ดนะมันดังนั้นเราจัดมันเป็นของแข็งหมดเลยนะครับ เขียนไปนะครับ ดินสอถ่านไม้เกลือป่นแป้งฝุ่นลูกแก้วยางลบแล้วก็ทรายพวกนี้นะบางคนบอกว่าทรายไม่ใช่ของแข็งผิดเลยนะทรายก็เป็นของแข็งนะครับเพียงแค่เกล็ดมันเล็กเฉยๆ ต่อไปนะครับของเหลวหาคนมาตอบต่อ
หนูค่ะหนู
หาชื่อก่อน
หนูขอ
ห้องสามบ้าง
เลขที่30
ห้องสามบ้างห้องสามบ้าง ตีกวินอยู่ไหม
30 หนูก็ห้อง3เหมือนกัน
สลับไปสลับมาเนี่ยตีกวินอยู่ไหม สวัสดีตีกวิน อยู่ไหมเนี่ย
ตีกวินไม่อยู่มั้งคะเดี๋ยวหนูหาให้ค่ะ
เดี๋ยวหาคนถัดไป
อยู่ค่ะ
อยู่ไหม
ตีกวินเปิดไมค์แล้วค่ะ
ตีกวินของเหลวมีอะไรบ้าง ฮัลโหลฮัลโหล ตีกวินของเหลวมีอะไรบ้าง
คุณครูครับตีกวินอยู่ครับ
ครับเนี่ยรอตีกวินอยู่
ตีกวินอยู่แต่ไม่ตอบ
ตีกวินเข้าแล้วออกใหม่ หาคนถัดไปมาช่วยดีกว่า อ๋อ
ครูเมื่อกี้ผมเปิดไมค์ไม่ได้ผมเข้าออกห้องใหม่
เอาเหรอ ตีกวินมาของเหลว มีอะไรบ้าง
ฮะ
ของเหลวของเหลว
น้ำเชื่อมส้ม
น้ำมันน้ำส้ม
อะไรอีก
น้ำเชื่อมน้ำอัดลม
น้ำเชื่อม
อ๋อถูกต้องหมดเลย
เอ๊ะเราขอโทษ ผิดข้าง
บางคนบอกว่าน้ำอัดลมเนาะมันมีแก๊สก็จริงนะแต่เราดูด้วยตาเปล่าส่วนใหญ่มันจะเป็นของเหลวนะครับดังนั้นเราจึงบอกว่าน้ำอัดลมเนี่ยเป็นของเหลว
หนูก็นึกว่ามันเป็น หนูเกือบใส่คำว่าแก๊สแล้วค่ะ
<laughs>
น้ำแข็งแห้งนี่เป็นของแข็งหรือเปล่า ไม่รู้
ต่อไปแก๊สนะครับสุดท้าย ก็คืออันที่เหลือน้ำแข็งแห้งนี่เป็นแก๊สนะเวลาเขาแสดงคอนเสิร์ตมันจะมีควันออกมานะ น้ำแข็งแห้งไอน้ำลมคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนและลมหายใจนะครับ
หนูถูกหมดเลย หนูถูกหมดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคสวัสดีครับ ครับผม ครับผม ใช่ตอนนี้ก็สอนเลยครับ <laughs> เดี๋ยวน้องโทปิกสักครู่สักครู่ครับผมครับผมครับ โอเค จดยัง
หนูจดเสร็จนานแล้วค่ะครู เพราะหนูจด ตอนที่ครูให้จดเพื่อน
ต่อนะครับ ใครยังไม่เสร็จบ้าง
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
รอเพื่อนก่อนแป๊บ
เพื่อนก่อน
ไปต่อนะครับ ข้อนี้ ทันไหม ข้อนี้นะครับเขาบอกว่ามีสารดูนะ เขาบอกว่ามีสาร A สาร B แล้วก็สาร C มีสาร3ตัวนะสาร A สาร B แล้วก็สาร C สาร A สาร B แล้วก็สาร C นะครับ สาร A ปริมาตรคงที่รูปร่างก็คงที่อะไรที่มันคงที่ตลอดเลยมันเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊ส
ของแข็งค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเขียนไปเลย ของแข็งคือสาร A ของแข็งคือสาร A นะอะไรที่มันคงที่ตลอดนี่นะมันต้องเป็นสารของแข็งแน่นอน ต่อไป B B บอกว่าเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ รูปร่างก็เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุเปลี่ยนตลอดเลยเจออะไรเปลี่ยนหมดเลย B เป็นของแข็งของเหลวหรือว่าแก๊สดี
แก๊สครับ
ของเหลวค่ะ
มันเป็นแก๊สนะ B เป็นแก๊สเพราะเปลี่ยนปริมาตรมันก็เปลี่ยนรูปร่างมันก็เปลี่ยน
แก๊ส
แล้วก็สารใดเป็นของเหลวก็คือ C นั่นเองนะครับ โอเค A C B ไปต่อได้ยัง
ต่อได้ค่ะได้ครับ
ต่อไปข้อ 3เขาบอกว่าบรรจุแก๊ส ลงในถังขนาด20 ลิตร40 ลิตรและถัง20 กิโลกรัม อันดับแรกเขาถามว่าแก๊สมีมวลไหมดูตรงเนี้ยแก๊สมีมวลไหม
มีค่ะ
แก๊สมีมวลดังนั้นมวลของแก๊สจะต้องเท่ากัน แต่ปริมาตรของแก๊สจะไม่เท่ากันนะครับดูเนี่ย ข้อนี้ตอบคอควายกากบาทชึบเลย มวลของแก๊สจะเท่ากันเสมอนะครับแต่ปริมาตรของแก๊สจะไม่เท่ากัน จบแล้ว
วันนี้มีเกมให้เล่นไหมคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวมีหนึ่งงานผ่านเกมครับ อันนี้ใครไม่ทันบ้างไปละออกแล้วนะ
ไปค่ะ
โอเคสักครู่นะครับ
ผมไม่ทันอันเมื่อกี้ครับ
อันไหนไม่ทันอันแรกสุด หรืออันที่สอง
อันสองครับ
อันที่สองดูตามที่ครูแชร์ไป ระหว่างที่ครูกำลัง เรียกเบิร์ดวอล์กมา ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายเกมเนาะ
ครูครับผมไม่หานันแรกครับ
ใครไม่ทันแรก ให้เวลาแคบไว้ก่อนที่ครูจะส่งเกมให้ เดี๋ยวจะมาเปิดให้อันแรกให้ดูใหม่นะ แต่ขออธิบายเกมก่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้ไปเกมนี้นะครับ ก่อนเข้านะพิมพ์ชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เวลาเข้ามาแล้วเนาะเขาดูต้องตอบไวแล้วก็ตอบถูกนะสารได้เป็นของเหลวอย่างเงี้ยตอบให้ถูกนะครับ
มีกี่ข้อคะ
มีอยู่10ข้อ10คะแนน ส่งไปในช่องแชทก่อนนะครับ สีฟ้าฟ้าส่งไปเนาะต่อไปส่งไปในไลน์ห้องเรา 4/2 กับ 4/3 นะครับ ใครมีชื่อแล้วถึงออกได้นะต้องดูว่ามีชื่อตัวเองก่อนไหม เมื่อกี้ใครจดไม่เสร็จ
คุณครูคะทำกี่รอบก็ได้เหรอคะ
ครับ ได้กี่รอบก็ได้ครับ
ต้น ค่ะ
เมื่อกี้ใครจดไม่เสร็จจดนะครับ <coughs> ใครจดเสร็จแล้วไปเล่นเกมเลยเดี๋ยวครูจะอ่านชื่อให้ฟัง ว่ามีใครส่งมาแล้วบ้างเล่นกี่รอบก็ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครส่งมา ส่งมา1คนสีดาวฟองถูก5คะแนนผิด5คะแนนใครได้น้อยทำใหม่นะ ใครได้ต่ำกว่า5นี่ทำใหม่นะครับ
คุณครูค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ทำกี่รอบก็ได้นะคะแนนเยอะๆดูชื่อตัวเองนะครับ ส่งแล้วออกได้เลยเนาะวันนี้สอนประมาณครึ่งชั่วโมง
คุณครูครับ ผมทำใหม่นะครับ
ครับผม เปี่ยมพรส่งมาแล้วอังสุมาลินส่งมาแล้วตรีกวินส่งมาแล้ว วรรณเลิศส่งมาแล้ว เช็คชื่อตามงานที่ส่งนะ
หนูไปก่อนนะคะ
ครับผม
ต้องแคปหน้าจอส่ง
ไม่ต้องแคปก็ได้ถ้ามีชื่อแล้ว
ออกได้เลยใช่ไหมคะถ้าทำเสร็จแล้ว
ครับผมได้เลย
ทิติพรออกได้เลยใช่ไหมคะ
มีชื่อหรือยังมีชื่อแล้วออกได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณคร
ครับผม
ู
ทิติพรปิยธิดาภูริพันธ์ธัญวัฒน์
ครูคะหนูทำใหม่นะคะ
ครับ พานุวัฒน์ ปัณณวิทย์ ทิติยาศิรวิทย์กิติมา
ผมออกแล้วนะครับ